สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ซีดานสุดหรูที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของค่ายฮุนไดและยังเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย รถคันที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Hyundai Grandeur รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้ได้ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัยเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถซีดานหรูระดับโลก Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบหก มากับการออกแบบภายนอกที่หรูหราและล้ำสมัยยิ่งขึ้น เมื่อแรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงเส้นสายการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและมีเอกลักษณ์ชัดเจน ด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าแบบพาราเมตริกกริลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อเข้ากับไฟหน้าเลดเส้นยาวที่คมชัดและส่องสว่างโดดเด่นในยามค่ำคืน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วเสริมความสง่างามและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน มิติตัวรถก็ถูกออกแบบให้ยาวขึ้นและกว้างขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและนั่งสบายมากขึ้น เส้นหลังคาโค้งมนแบบคูเป้ช่วยเพิ่มความหรูหราทันสมัยแต่ยังคงความสง่างามตามแบบฉบับซีดานหรูของฮุนไดด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบฮอริซอนที่พาดยาวเต็มคันรถสร้างความรู้สึกพรีเมียมและล้ำยุคยิ่งกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราและทันสมัยระดับเรือธง วัสดุที่ใช้ภายในมีทั้งหนังแท้ ไม้แท้และอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมที่ถูกจัดวางอย่างลงตัวหน้าจอคู่แบบพาโนรามิก ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่เชื่อมต่อกันระหว่างจอแสดงผลมาตรวัดและจออินโฟเทนเมนต์ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดกว่าเดิมสามารถตอบสนองได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบหก ยังได้ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวดและระบายอากาศ เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมพนักวางแขนตรงกลางและหน้าจอควบคุมระบบปรับอากาศส่วนตัว ระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่า หกสิบสี่ เฉดสีสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับทุกโอกาส ในด้านสมรรถนะ Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายขุมพลังไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์เทอร์โบ สามจุดห้า ลิตร หรือแม้แต่เวอร์ชันไฮบริดที่เน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการการยึดเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น ฮุนไดยังให้ความสำคัญกับความเงียบและความนุ่มนวลในการขับขี่ โดยได้พัฒนาระบบกันสะเทือนใหม่ที่สามารถปรับตามสภาพถนน เพิ่มฉนวนกันเสียงรบกวนรอบคันทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูงบนทางด่วน นี่คือหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Grandeur สองพันยี่สิบหก เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานหรูเพื่อการเดินทางระยะไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านความปลอดภัย Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี SmartSense ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเตือนการจราจรด้านหลัง และกล้องรอบคันความละเอียดสูง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถสั่งให้รถเข้าจอดหรือออกจากที่จอดได้ด้วยรีโมท ฮุนไดยังไม่ลืมที่จะใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆที่เข้ากับยุคดิจิทัลมากขึ้น เช่นกุญแจดิจิทัลที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนปลดล็อกและสตาร์ทรถได้ ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ โอ ที เอ ที่ช่วยให้ผู้ขับได้รับฟีเจอร์ใหม่และการปรับปรุงต่างๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการรวมไปถึงระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารด้านหลังที่สามารถสตรีมวิดีโอหรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างลื่นไหล อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของ Grandeur สองพันยี่สิบหก คือการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน ภายในห้องโดยสารบางส่วนใช้วัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง เช่นหนังสังเคราะห์ที่ผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิล และเส้นใยธรรมชาติที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอน ฟังก์ชัน Eco Driving Assistant ยังช่วยแนะนำวิธีการขับขี่ที่ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทย Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทไปจนถึง สองจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับทำให้ Grandeur เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถซีดานหรูในงบประมาณไม่เกิน สาม ล้านบาท เมื่อมองโดยรวม Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถยนต์ที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านการออกแบบภายนอกที่หรูหรา ภายในที่กว้างขวาง และพรีเมียมสมรรถนะที่ทรงพลังและขับขี่นุ่มนวล รวมไปถึงเทคโนโลยี ความปลอดภัย และความสะดวกสบายที่จัดเต็ม Hyundai ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเขาสามารถยกระดับมาตรฐานรถยนต์เกาหลีให้ทัดเทียมกับแบรนด์ระดับโลก สำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์ซีดานหรูที่มีทั้งสไตล์ ความสะดวกสบายสมรรถนะและความคุ้มค่า Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์สำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความมั่นใจ และเทคโนโลยีแห่งอนาคต และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Hyundai Grandeur รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถ